โอเคก็สวัสดีนะครับ มาพบกันในเช้าวันใหม่นะครับ แล้วเราก็จะมาเฉลยที่เราค้างคาไว้ในเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าทุกคนนะครับไปเปิดที่ตาราง เอ หก นะครับ แล้วก็ตาราง เอ ห้า เนาะ นะครับ ก็จะได้ค่า enthalpy ตัวเล็กนะครับ ก็คือต่อหน่วยกิโลกรัมนั่นเองนะครับ พอได้ต่อหน่วยกิโลกรัมปุ๊บนะก็จะเปิดมาได้เท่านี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ มีกระบวนการที่ต้องใช้ตัวค่า quality สักนิดหน่อยนะครับ ผมก็ทำมาให้ดูเล็กๆตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าเราทำกันมาหลายข้อแล้วเนาะนี่เป็นเรื่องการเปิดตารางเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่ะ ตรงนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย หาร หนึ่งพัน มันมาจากไหนนะครับ ก็อย่างที่เคยได้ทำไปนะครับ เมื่อ v มันยกกำลังสองเนาะมันจะอยู่ในหน่วยของเมตรกำลังสอง ต่อวินาทีกำลังสองซึ่งมันเท่ากับจูล per กิโลกรัมนะครับ แต่ผมอยากได้กิโลจูล ผมก็เลยต้องหาร หนึ่งพัน นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ แล้ว sec มาจากไหนนะครับ มันก็มาจากตัวนี้แหละนะครับ ก็คือ ตัวกิโลกรัม per sec นะครับ ทีนี้อ่ะผมดึง m dot ออกมานะครับ ข้างในก็ ยำใส่กันนะครับ บวกลบคูณหารอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะได้ ตัวของ งานนะครับ ที่ออกมาก็อยู่ได้ประมาณ สิบสอง เมกะวัตต์นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำข้อ C กันก็คือเขาถามว่า the turbine inlet area นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ผมอยากให้ทุกคนมองอย่างนี้นะครับ ข้อ C อยากให้ทุกคนมองอย่างนี้นะครับ เรารู้ว่าตัว m dot เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง กิโลกรัม per sec ใช่ไหม แล้วนะครับ m dot มันมีค่าเท่ากับ rho คูณ a คูณ v หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้ผมคิดที่ทางเข้านะ โอเคนะ แล้ว v อ่าไม่ใช่นะครับ แล้ว rho มันเท่ากับ หนึ่ง ส่วน specific volume ของตัวที่ หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ แล้วตัวที่ หนึ่ง เราเปิดตารางไหนครับ ตาราง เอ หก ที่ สี่ เมกะปาสคาลแล้วก็ ห้าร้อย องศาเซลเซียสครับ ไปเปิดมาเลยครับ อ่า ผมเปิดตาราง เอ หก นะ โอเค นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสี่สี่ นะครับ โอเค อ่ะ จัดรูปให้มันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ A เท่ากับ m dot นะครับ คูณ specific volume นะครับ แล้วก็คูณกับ v หนึ่ง นะครับ ก็คือ สิบสอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสี่สี่ นะครับ หารด้วย อ่า v นะครับ ก็คือ แปดสิบ ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ สิบสอง นะครับ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสี่สี่ นะครับ แล้วก็หารด้วย แปดสิบ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม เมตรกำลังสองนะครับ ที่จริงมันเป็น หนึ่งสองเก้า นะครับ ก็ปัดเป็น หนึ่งสาม ไปเลย ก็จะได้เท่ากับ ตัวของเฉลยนะครับก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับแต่ episode ถัดไปเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปทำในเรื่องของตัววาล์วกันนะครับ ตัววาล์วเนี่ยพา control volume เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเฮ้ย enthalpy มันเท่ากันนะนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย ถามว่ามันเท่ากันไหมก็ไม่เท่ากันหรอกแต่เราคิดในอุดมคติเนาะนะครับ ก็ให้มันเท่ากันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ลักษณะโจทย์จะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์กัน ไขทุกประเด็นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ